ที่ประชุมครม.เห็นชอบกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ 3 กลุ่มอาชีพ 16 สาขา รับผู้ที่ผ่านการทดสอบ จะได้ใบรับรองผ่านการทดสอบของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มาเช็คกันนะคะว่าอาชีพไหนได้รับเงินเท่าไหร่ค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ 3 กลุ่มอาชีพ 16 สาขา ตามที่กระทรวงแรงงานได้เสนอนะคะสำหรับมาตรฐานฝีมือแรงงาน เป็นข้อกำหนดทางวิชาการที่ใช้เป็นเกณฑ์วัดระดับฝีมือ ความรู้ ความสามารถ และทัศนคติในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพ สาขาต่างๆ ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ โดยแบ่งเกณฑ์วัดระดับฝีมือแรงงานเป็น 3 ระดับ และมีเกณฑ์มาตรฐานฝีมือแรงงานที่แตกต่างกันในแต่ละสาขา ซึ่งผู้ที่ผ่านการทดสอบจะได้รับใบรับรองผ่านการทดสอบของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมีอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานดังนี้ค่ะ กลุ่มสาขาอาชีพช่างก่อสร้าง กลุ่มสาขาอาชีพเดิมรวม 5 สาขาคือ สาขาช่างติดตั้งยิปซัม มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 450 บาทต่อวัน ระดับ 2 ค่าจ้าง 595 บาทต่อวันค่ะ สาขาช่างเขียนแบบก่อสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 645 บาทต่อวันค่ะ สาขาช่างปูกระเบื้อง ผนังและพื้น มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 450 บาทต่อวัน ระดับ 2 ค่าจ้าง 550 บาทต่อวัน ระดับ 3 ค่าจ้าง 650 บาทต่อวันค่ะ สาขาช่างสีอาคาร มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 465 บาทต่อวัน ระดับ 2 ค่าจ้าง 600 บาทต่อวันค่ะ สาขาช่างก่อและติดตั้งคอนกรีตมวลเบา มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 475 บาทต่อวัน ระดับ 2 ค่าจ้าง 575 บาทต่อวันค่ะ กลุ่มสาขาอาชีพช่างอุตสาหกรรมศิลป์ กลุ่มสาขาอาชีพที่กำหนดขึ้นใหม่รวม 4 สาขาคือ สาขาช่างเครื่องประดับ รูปพรรณมาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 450 บาทต่อวัน ระดับ 2 ค่าจ้าง 550 บาทต่อวัน ระดับ 3 ค่าจ้าง 650 บาทต่อวัน สาขาช่างประกอบติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 430 บาทต่อวัน ระดับ 2 ค่าจ้าง 550 บาทต่อวัน สาขาช่างฝีมือเครื่องประดับแนวอนุรักษ์เทคนิคโบราณ มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 525 บาทต่อวันค่ะ สาขาช่างเครื่องถม มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 625 บาทต่อวันค่ะ กลุ่มสาขาอาชีพภาคบริการนะคะ กลุ่มสาขาอาชีพเดิมรวม 7 สาขาคือ สาขานักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม ไทย สัปปายะ มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 460 บาทต่อวัน ระดับ 2 ค่าจ้าง 475 บาทต่อวันค่ะ สาขาผู้ประกอบขนมอบมาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 400 บาทต่อวัน ระดับ 2 ค่าจ้าง 505 บาทต่อวันค่ะ สาขาพนักงานต้อนรับส่วนหน้า มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 440 บาทต่อวัน ระดับ 2 ค่าจ้าง 565 บาทต่อวัน สาขาพนักงานแผนกบริการอาหารและเครื่องดื่ม ในธุรกิจโรงแรม และภัตตาคาร มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 440 บาทต่อวันค่ะ สาขาช่างแต่งผมสตรี มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 440 บาทต่อวัน ระดับ 2 ค่าจ้าง 510 บาทต่อวัน ระดับ 3 ค่าจ้าง 650 บาทต่อวันนะคะ สาขาช่างแต่งผมบุรุษ มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 430 บาทต่อวัน ระดับ 2 ค่าจ้าง 500 บาทต่อวัน ระดับ 3 ค่าจ้าง 630 บาทต่อวันค่ะ สาขาการดูแลผู้สูงอายุ มาตรฐานฝีมือระดับ 1 ค่าจ้าง 500 บาทต่อวันนะคะ ทั้งนี้นะคะ อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน จะมีผลใช้บังคับ 90 วัน หลังจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะแอดมินก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.
So he's been looking for some.